Money Channel.
Read Around สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมคงจะเคยได้ยินวลีที่ว่าพุทธทาสจักไม่ตายใช่ไหมคะวลีนี้มีที่มาจากบทประพันธ์ของท่านที่ทิ้งไว้ให้กับชนรุ่นหลังค่ะว่าแม้ตัวท่านจะไม่อยู่ในโลกนี้แล้วแต่คุณงามความดีและคำสอนของท่านจะยังคงอยู่กับเราค่ะ พุทธทาสจักอยู่ไปไม่มีตายแม้ร่างกายจะดับไปไม่ฟังเสียงร่างกายเป็นร่างกายไปไม่ลำเอียงนั่นเป็นเพียงสิ่งเปลี่ยนไปในเวลาพุทธทาสคงอยู่ไปไม่มีตายถึงดีร้ายก็จะอยู่คู่ศาสนาสมกับมอบกายใจรับใช้มาตามบัญชาองค์พระพุทธไม่หยุดเลย แล้วก็จริงอย่างที่ท่านได้เขียนเอาไว้ค่ะเพราะว่าปัจจุบันนี้นะคะมีคนศึกษาธรรมะของท่านมากมายทีเดียวค่ะแล้วก็นำไปปรับใช้กับชีวิตนะคะจนผ่านพ้นช่วงเวลาอันเลวร้ายมาได้แล้วก็เห็นทางสว่างค่ะซึ่งดิฉันอ่านพบจากหนังสือเล่มนี้นะคะร้อยคนร้อยธรรมร้อยปีพุทธทาสค่ะในวาระชาตการครบ100ปีในวันที่ 27 พฤษภาคม 2549 ของพระธรรมโกษาจารย์หรือพุทธทาสภิกขุสำนักพิมพ์สุขภาพใจได้รวบรวมบทสัมภาษณ์ผู้ที่ได้น้อมนำคติธรรมและประสบการณ์ชีวิตของแต่ละท่านในการประพฤติปฏิบัติธรรมอันสืบเนื่องมาจากการได้ศึกษาธรรมจากท่านพุทธทาสมาเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นการประเทืองสติสัมปชัญญะและปัญญาชนิดมีเป้าหมายสู่วิมุตติภาวะคือความหลุดพ้นจากการยึดมั่นถือมั่นในตัวตนหรือตัวกูของกูอันเป็นสิ่งมุ่งหมายสูงสุดของชีวิตมนุษย์ที่ได้พบพุทธศาสนาคุณผู้ชมคะหนังสือเล่มนี้นะคะน่าจะเป็นหนังสือที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนนั้นสามารถเอาธรรมะกลับมาเป็นหลักยึดในชีวิตได้ค่ะเพราะแต่ละท่านที่เล่าเรื่องของตัวเองในเล่มนี้นะคะสามารถเล่าได้อย่างมีชีวิตชีวาแล้วก็สามารถสอดแทรกหลักธรรมะได้อย่างลึกซึ้งค่ะอย่างคุณอี้แทนคุณจิตอิสระนั้นเขาบอกว่าชีวิตเขาเปลี่ยนเพราะธรรมะแต่จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะคะเราไปฟังคุณอี้เล่าพร้อมๆกันค่ะ
ถึงแม้จะชอบหลัก ธรรมะในพุทธศาสนา แต่ว่าด้วยความที่เป็นเด็กเป็นวัยรุ่นในสมัยก่อนนะครับ ก็จะไม่ชอบพิธีกรรม อันนี้เป็นสิ่งที่ อันนี้ค้นพบเลยว่าจะเป็นคนไม่สามารถนั่งนิ่งๆนานๆฟังหรือว่า อ่านหรืออะไรที่แบบสับแสงเยอะๆยากๆหรือว่าที่มันไม่มีความน่าสนใจหรืออะไรเงี้ยนะฮะเช่นแบบสอนแบบ สอนไปตำหนิไปหรือสอนไปแบบ บอก ภาษาบาลีซึ่งเข้าใจยากหรือไม่เข้าใจเนี่ยไปเรื่อยๆก็ไม่เข้าใจจนได้เห็นหนังสือของท่านอาจารย์พุทธทาสเห็นหน้าปกเล่มแรกๆรู้สึกจะเป็นจิตว่างก็สะดุดคำว่าจิตว่างโอ้ แล้วหน้าปกก็เป็นสีแบบกระดาษสีน้ำตาลแล้วก็มีลายเส้นเป็นภาพอาจารย์ลายเส้นแบบ สีดำๆตัดกับกระดาษสีน้ำตาลแล้วก็มีเขียนด้วยลายมือว่าจิตว่างแล้วก็มีลายเซ็นท่านแล้วก็มีปั๊มตัวเหมือนโลโก้อักษรจีนอะไรเงี้ยก็ยิ่งแบบผมเป็นคนบ้าหนังจีนอยู่แล้วก็รู้สึกแบบเฮ้ยนี่มันคัมภีร์อะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเหมือนกับเวลาเราดูหนังจีนเราก็รู้สึกแบบ มันน่าจะมีคัมภีร์อะไรที่พระเอกไปเจอแล้วก็ฝึกฝนแล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เก่งขึ้นตอนนั้นจินตนาการมันพาไปแล้วพออ่านหนังสือเล่มนั้นเล่มแรกนะครับก็รู้สึกว่า มันอาจจะไม่เข้าใจทั้งหมดว่าท่านสอนอะไรแต่มันรู้สึกในใจได้ว่าเรามีความทุกข์น้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเรื่องราวหลายเรื่องที่เรายึดถือไว้หรือจดจำไว้ตั้งแต่เด็กๆหรือการกระทำที่เราอาจจะเคยทำผิดพลาดไว้แล้วเราลืมไม่ลงวันนั้นเราก็ปลงได้กับการอ่านหนังสือซึ่งก็เลยรู้สึกว่าหนังสือนั้นไม่ใช่มีแค่หน้าที่ทำให้เรามีความรู้แต่ยังให้ความรู้สึกกับเราด้วยซึ่งความรู้สึกก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นความรู้สึกอาจจะหมายความว่าความรู้สึกที่มันแบบอยู่ข้างในแล้วมันก็เป็นอาจจะเป็นความรู้อย่างหนึ่งซึ่งมันไม่สามารถที่จะคิดเอาเองได้มันต้องอ่านแล้วมันก็ค่อยๆเข้าใจ แล้วหลังจากนั้นก็เลยอาจจะเรียกว่า เสพติดหนังสือหรือว่าก็สนใจ หนังสือท่านอาจารย์พุทธทาสมาตลอดเพราะว่ามีความท้าทายแล้วก็ไม่มีภาษาบาลีมากที่สำคัญที่สุดก็ เหมือนกับคำที่ท่านบอกว่าอากาลิโกก็คือ หนึ่งก็คือไม่จำกัดเพศวัย สองคืออ่านเมื่อไหร่ก็ได้เหนือสมัยไม่จำกัดว่าอุ้ยเก่าแล้ววันนี้อายุเยอะขึ้นหน่อยมุมมองทางโลกแตกต่างกันไปกลับมาอ่านใหม่ก็ยังรู้สึกมีพลัง สร้างสรรค์ได้หรือวิธีคิดก็จะแยบคายลึกซึ้งขึ้นซึ่งผมว่าเนี่ยน่าสนใจ แล้วก็เป็นที่มาของการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไปบวชผมได้แรงบันดาลใจจากการไปบวชเรียนที่วัดชลประทานตอนแรกจะไปบวชกับหลวงพ่อพุทธทาสเพราะว่าเฮ้ยอ่านหนังสือของท่านหลายเล่มแล้วอยากจะไปบวชกับท่านจังเลย ผมก็บอกกับญาติเยิดไว้ว่าจะไปขอไปบวชที่สวนโมกที่ชัยยา ตอนนั้นปี 44 ญาติก็ตกใจบอกจะไปบวชกับท่านได้ยังไงก็ท่านมรณภาพไปตอนนั้นประมาณ8ปีแล้วเราบอกโอ้ยเหรอเราไม่รู้เรื่องเลยนะว่าท่านมรณภาพไปต้องหลายปีแล้วอะไรเงี้ยในสุดก็เลยไปบวชที่วัดหลวงพ่อ ปัญญานันทภิกขุวัดชลประทานก็มีหนังสือเยอะมาก สมใจเลยครับแล้วก็ได้คลุกอยู่กับสมบัติที่เป็นหนังสือของท่านอาจารย์เป็นมรดกทางปัญญาที่ท่านทิ้งไว้ให้แล้วก็อ่านมาเรื่อยก็มีคำที่เป็นหลักสำคัญในการดำรงชีวิตอยู่อย่างเช่นกินอยู่อย่างต่ำมุ่งกระทำอย่างสูงวันนี้ผมถือว่าเป็นหลักที่ผมได้จากมรดกทางปัญญาของท่านเลยกินอยู่อย่างต่ำมุ่งกระทำอย่างสูงคือเรื่องการดำรงชีวิตข้าวของเครื่องใช้วัตถุเงินทองให้เรียบง่ายให้มองคนที่ลำบากกว่าเราแต่เรื่องการกระทำความคิดจิตใจ ปณิธานอุดมการณ์ให้มองคนที่สูงกว่าเรากินอยู่อย่างต่ำมุ่งกระทำอย่างสูงผมว่าเนี่ยคือจุดสมดุลของความเป็นชีวิตและจะเกิดความพอเพียงเนี่ยคือแรงบันดาลใจที่สำคัญมากของหนังสือ
Read Aloud.